สวัสดีค่ะใบเตยนะคะ วันนี้นะคะก็จะเห็นใบเตยมากับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ นั่นก็คือตัว Room Fiberry นั่นเองนะคะ ซึ่งใบเตยนะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะของหุ่นสวยแบบนี้นะคะ ซึ่งสิ่งสำคัญนะคะ การที่เราจะมีหุ่นที่ดีได้ ระบบขับถ่ายเราจะต้องดีก่อนนะคะ ซึ่งตัวนี้เลยนะคะจะเป็นดีท็อกนั่นเองนะคะ ซึ่งกินแล้วเป็นยังไงนะคะ เราก็นี่เลยค่ะ ชงใส่น้ำนะคะ กินวันละหนึ่งซองเท่านั้นนะคะ แนะนำให้ทานเป็นก่อนนอนละกัน เพราะว่าตื่นเช้ามานะคะ เราก็จะได้แบบขับถ่ายเป็นเวลานะคะ พอบางคนเนาะก็จะมีแบบหน้าท้อง เพราะว่าขับถ่ายไม่ออก อาจจะแบบสองวันสามวันขับถ่ายทีมันก็จะทำให้เราเหมือนแบบมีไขมันสะสม แล้วมันทำให้เรามีหน้าท้องนั่นเองนะคะ ก็ซึ่งตัวนี้เลยค่ะ กินก่อนนอนนะคะ ตื่นเช้ามาขับถ่ายเป็นเวลาไม่ปวดบิดเลยนะคะ จะไม่มีการแบบปวดท้อง เอ๊ะเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอีกแล้ว การที่เราขับถ่ายอ่ะมันก็อาจจะไม่ไม่หมดอ่ะ เราจะต้องมีตัวช่วยนะคะ ที่จะไปช่วยดีท็อกลำไส้ให้ลำไส้ของเราสะอาดยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะทำให้ผิวขาวเปล่งปลั่งแล้วก็มีหุ่นดีๆแบบนี้แนะนำนะคะ Room Fiberry ค่ะ วันละหนึ่งซองก่อนนอนค่ะ